กับผมครับกิจพลเดชวิสัย เห็นข่าว อีนางผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผมขึ้นเลยนะ อีนี่แม่งขับเบนซ์คันละหลายล้านอยู่นะ แล้วมันเป็นอดีตนะเป็นอดีตผู้บริหาร Google ประเทศไทย มันเพิ่งลาออกมาเมื่อเดือนมกราคมต้นเดือนนี้แหละมาลาออกมาแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับ Google ประเทศไทยหรอกครับ แล้วมันก็ไปแดกเหล้าที่ไหนมาก็ไม่รู้สังสรรค์ปาร์ตี้เฮฮาแล้วก็มาเจอด่าน เจอด่านแล้วแม่งก็เป่าเป่าแล้วแม่งก็100 กว่า วิธีการก็คือมึงก็ต้องไปโรงพักกับตำรวจรถเขาจอดทิ้งไว้ ไปแล้วก็ไปประกันตัว ประกันตัวแล้วก็รอไปขึ้นศาล เงินประกันมึงคงมีอยู่แล้วล่ะมึงขับเบนซ์ขนาดนี้ หรือมึงอาจจะไม่มีก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ไอ้พวกขับเบนซ์บางทีมันก็ไม่มีจะแดกกัน เพราะเอาเงินไปซื้อเบนซ์หมด แล้วก็มีการ ไม่ได้ฉุดกระชากลากถูนะตำรวจเขาก็คุยดีๆนะดีนะเป็นรองผู้กำกับมาคุยเองอะ คุย ดีมาก แล้วแม่งก็เท้าซาเอลคุยกับเขาเห็นแล้วแม่ง อยากจะตบชิบหายเลย ไอ้เหี้ยเอาจริงกวนตีนจริงๆ อ่ะก็จนเอาเข้ารถได้ พอเข้าไปในรถเว้ย ไอ้รองผู้กำกับมันก็ต้องเอาขาใช่ป่ะ เอาขาเข้าไปได้ปิดประตูใช่ป่ะ อีเหี้ยนี่แม่งถีบหน้ารองผู้กำกับเว้ย ถีบ เข้าเลยเต็มเต็มเลย ดีนะเขาใส่หมวกกันน็อก เลยไม่เป็นไรเท่าไหร่ เกิดแม่งถีบจุดสำคัญแล้วผู้กำกับแม่งน็อกกลางอากาศหรือแม่งตายหงตายห่าไป โอ้โหเสียชื่อเลยนะ ไอ้เหี้ยเป็นตำรวจผู้พิพากษาราชโดนส้นตีนผู้หญิง น็อกกลางอากาศ ตอนผมดูข่าวก็ไอ้จะมึงไปโง่ให้เขาถีบได้ไงวะอ๋อมันจังหวะนี้เอง แล้วก็แม่งก็ยังโวยวายอีกนะพอไปถึงโรงพักนะที่สน.ประเวศแถวบ้านผมเนี่ย เฮียแม่งยังด่าว่าตำรวจชั้นต่ำอีก ผมจะบอกให้นะมึงนะใครช่วยส่งคลิปนี้ไปให้มันดูนะอีเนี่ยไม่รู้มันจะใหญ่โตมาจากไหน อย่าว่าแต่มันเป็นผู้บริหาร Google ประเทศไทยเลยให้มันเป็นแม่ของผู้บริหาร Google ประเทศไทยกูก็จะด่ามึง ที่มึงไปว่าคนอื่นเขาชั้นต่ำเนี่ยนะ มึงมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขาวะ ไอชิบหายเรียนก็สูงจบด็อกเตอร์ไอทีนะ กูอยากเห็นหน้าผัวมึงจริงๆเลยวะ แล้วมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ประจำ แล้วตำรวจคงไม่กล้ายุ่งกับมันคงปล่อยมันกลับบ้านประจำมันถึงได้ใจไง อ่ะมันอาจจะเป็นเมียตำรวจเป็นเมียรัฐมนตรีก็ได้อีเนี่ยนะ ถ้าเป็นเมียจริงๆก็ฝากรัฐมนตรีฝากตำรวจที่เป็นผัวมันอบรมสั่งสอนมันหน่อย ว่าอย่าไปใช้กิริยามารยาทสถุนสถุนแบบนี้กับใคร กูจะบอกให้นะระหว่างมึงกับกะหรี่หอนาฬิกาบ้านกูนี่นะ มึงอะต่ำกว่ากะหรี่หอนาฬิกาบ้านกูอีก กะหรี่ที่นี่อัธยาศัยใจคอดีไม่เคยดูถูกลูกค้าจนๆเว้ย และใครหลงทางมาใครอะไรมา เธอบอกทางเว้ย จิตใจแม่งสูงส่งกว่ามึงอีกกูจะบอกให้ ไม่รู้มึงจะใหญ่มาจากไหนมึงจะรวยมาจากไหนไอ้เหี้ยอำนาจเงินทองเขามีไว้เพื่อจะช่วยเหลือคนเว้ย ช่วยเหลือชาติช่วยเหลือแผ่นดินเว้ย ไม่ใช่มึงมาแบ่งมากลาง ไอ้ชิบหายแล้วปีที่แล้วก็เพิ่งโดน ไอ้เมาแล้วขับเนี่ย มึงรวยไม่ไปจ้างคนขับรถวะมึงรวยมึงไม่ให้คนมาส่งมึงวะ มึงรวยมึงทำไมไม่ นั่งแท็กซี่วะ หรือมึงแม่งไม่มีใครคบ กูอยากจะรู้ชื่อเสียงเรียงนามมึงเหลือเกิน ถ้ากูรู้กูจะมาประกาศในช่องกูเนี่ย ช่องกูไม่เคยไม่เอ่ยชื่อใคร กูไม่ปอดแหกหรอก ไออักษรย่ออักษรต้นตนต้นมือไอที่พวกไออินฟูต่างๆอ่ะ ไอชิบหายไม่กล้าเอ่ยชื่อเขาหรอก จะด่าเขาก็ไม่กล้าเอ่ยชื่อเขาแล้วมึงจะด่าเขาทำส้นตีนอะไรวะ กลัว เฮียกลัวโดนฟ้องหมิ่นประมาทกลัวไอ้ห่า อ่ะย้อนกลับมา ขึ้นมากๆครับผมเกลียดคนที่แม่งชอบดูถูกคน เกลียดแม่งมากๆโคตรเกลียดเลย ถ้ามันเป็นผู้ชายนะให้มึงใหญ่โตมาจากไหนนะมาดูถูกไม่ต้องดูถูกผมนะดูถูกพรรคพวกผม มึงเจอส้นตีนกูแน่ กูไม่สนหรอก คนเท่ากันเว้ย คนเท่ากัน แล้วกูจะบอกให้เพื่อนผมนะ รวยๆนะ แต่แม่งใจไม่ถึง กับเพื่อนจนๆแต่แม่งใจถึง ผมคบเพื่อนจนๆดีกว่า เพราะคบเพื่อนรวยๆแล้วมึงใจไม่ถึงไม่รู้จะคบแม่งทำไม <laughs> จริง อ่ะ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ บิ๊กต่ายออกมาหน่อยดิ บิ๊กเต่าออกมาหน่อยดิ อ่ะ และอดีตตำรวจทั้งหลายออกมาหน่อยดิ มาปกป้อง ตำรวจกันหน่อย นี่ต้องขอชื่นชมชมเชย ไอ้รองผู้กำกับคนนี้ ที่คุมสถานการณ์ได้ดี แล้วก็ชมเชยว่ามึงเอาเรื่องถึงที่สุด หนึ่งเมาและขับโดนแน่อยู่แล้วมึงอาจต้องติดคุกรบปีที่แล้วมึงก็เคยเมาและขับ อันที่สอง ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่รองผู้กำกับมึงอย่าไปยอมมันนะ อันที่สาม ด้อยค่า ด่า ตำรวจว่าเป็นชนคนชั้นต่ำ สามข้อหาเนี่ย เอาให้แม่งหนักๆเลย แต่ถ้าจะสูเอียจะยอมความอะไรนะก็ให้แม่งกราบตีนต่อหน้าสื่อ และให้รองผู้กำกับถุยน้ำลายใส่หัวมันสักทีหนึ่ง ก็หายกัน อย่าไปยอมแม่งง่ายๆนะ อีสันดานพวกเนี้ย อีคนพวกเนี้ยต้องสั่งสอนให้แม่งถึงที่สุด และถ้ามันมีผัว มันมีพ่อแม่ มีน้องก็อยากจะบอกพวกนั้นว่าบอกให้อีนี่เลิกแดกเหล้าเถอะ ถ้าแดกเหล้าแล้วเมาเหมือนหมาอย่างนี้เลิกแดกเหล้าเถอะ เชื่อกู นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ผมเขียนหนังสือชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจ ใกล้เสร็จแล้วนะครับสั่งจองกันมาได้เงินเนี่ยจองมาแล้วก็โอนเงินเลยเพราะว่าเงิน จะเก็บไว้ไป สั่งพิมพ์หนังสือครับ แล้วก็รายได้นี้ก็จะเข้ากองทุนอิสรพล กองทุนนี้ตั้งมา10 กว่าปีละ ช่วยเหลือคนยากไร้มาเป็นพันคนช่วยเหลือหมาจรจัดมาเป็นพันตัว ช่วยกันหน่อย ติดต่อผมครับ Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ แล้ว ถ้าดูในช่องกริชโพสต์ชาแนล YouTube นะ ก็ดู โฆษณาด้วย หนึ่งในนั้นมีน้ำหอมครับ น้ำหอมสายมูเตรูยี่ห้อมนตา กลิ่นนี่หอมรันจวนจริงๆนะครับไม่แพ้ใครเลย ไม่แพ้ แบรนด์ดังๆเลย นะ590 บาทครับ ช่วยซื้อด้วย ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอท่านมีความสุขนะ และขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย ทุกปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลาย ชีวิตที่แสนจะสบาย กับชีวิตที่กำลังจะอดตาย ก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต ชีวิต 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 ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อปิด ชีวิตกลับเดิน